Inspired by SAM แรงบันดาลใจในการพัฒนาทรัพย์มือสองจาก SAM วันนี้คุณเจษมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมครับ
วันนี้กับประเด็นย้อนเวลาสร้างธุรกิจไลฟ์สไตล์ใหม่ในอาคารเก่า
เทรนด์แนวโน้มธุรกิจ ธุรกิจไลฟ์สไตล์ใหม่ในอาคารเก่าคืออะไรครับคุณเจษ
ธุรกิจไลฟ์สไตล์ใหม่ในอาคารเก่าก็คือแนวทางการปรับปรุงอาคารเก่าที่มีคุณค่าให้พลิกฟื้นคืนชีวิต ตอบโจทย์ธุรกิจและไลฟ์สไตล์ใหม่ในปัจจุบัน ชวนไปชม เอ็ม ที Rolling Club กันครับ
District ย่านทำเลที่ตั้ง เอ็ม ที Rolling Club การ renovate อาคารอนุรักษ์โคโลเนียลอายุร้อยกว่าปี ข้างวัดราชบพิตรติดคลองหลอดครับ สร้างในสมัยรัชกาลที่ ห้า เพื่อให้เป็นย่านการค้า
ย่านวัดราชบพิตรเนี่ยนะครับเป็นเขตย่านเมืองเก่าในเกาะรัตนโกสินทร์บริเวณโดยรอบมีอาคารสำคัญทางประวัติศาสตร์มากมาย มีตึกและอาคารพาณิชย์เก่าที่มีคุณค่าตลอดแนวถนน มีศักยภาพนำมาพัฒนาทำธุรกิจไลฟ์สไตล์ใหม่ได้มากมายครับ
Renovation แปลงทรัพย์มือสองด้วยการออกแบบ เอ็ม ที Rolling Club เป็นตัวอย่างการนำอาคารเก่าที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ มาปรับปรุงทำธุรกิจไลฟ์สไตล์ใหม่ได้อย่างน่าสนใจครับ ชั้นล่างเนี่ยเป็นแค่คาเฟ่ร้านอาหาร มันก็จะดูธรรมดา แล้วก็เลยมีไลฟ์สไตล์อื่นขึ้นมาเสริม อย่างห้องเสื้อวินเทจสุดเท่และบาร์วัฒนธรรมที่มีเสน่ห์
ด้วยแนวคิดการอนุรักษ์ควบคู่กับการพัฒนาธุรกิจไลฟ์สไตล์ใหม่ กลายเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวและคนรุ่นใหม่ที่ต่างแวะเวียนมาสัมผัสทำให้เกิดการใช้งานที่หลากหลายสร้างคุณค่า โอกาสในทรัพย์มือสองกับ SAM การมองเห็นคุณค่าอาคารเก่า และความเข้าใจไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ทำให้อาคารเก่ากลายเป็นคลับสำหรับคนที่หลงรักความคลาสสิกและวินเทจถือเป็นการสร้างธุรกิจไลฟ์สไตล์ใหม่ในอาคารเก่าที่น่าสนใจมากครับ
ใช่แล้วครับ และการมองต่างทำให้เราเห็นโอกาส เป็นการช่วยสร้างมูลค่าเพิ่ม และผลกำไรให้กับทรัพย์มือสองได้เป็นอย่างดีทีเดียวครับ วันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วล่ะครับ
สนับสนุนโดย SAM บริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทจำกัด